ครับ สวัสดีครับ ผมแมวจิโน่นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เอ่อ โน้ตบุ๊กนะครับ Lenovo วาย ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ คนที่กำลังอยากจะได้โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เอามาเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วก็กำลังลังเลว่าในราคาประมาณ สี่หมื่น นะครับ ประมาณนี้ เราจะได้โน้ตบุ๊กขนาดไหนที่มาเล่นเกมได้ ก็ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าสาเหตุที่ผมเลือกตัว Lenovo นะครับ มีสาเหตุเดียวก็คือราคาเทียบกับสเปคนะครับ ก็คือสเปคเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เอามาเล่นเกมได้ เลยแหละ คือเป็นสำหรับเกมถ้าดูจากสเปคนะครับ แล้วก็ เอ่อราคาถูกนะครับ หมายถึงว่ามันก็ไม่ถูกเนาะตั้ง สี่หมื่น แต่ว่าไม่สามารถจะซื้อโน้ตบุ๊กแบบเอ่อ Razer Blade อะไรเงี้ย ราคาเป็นแสนเนี่ยไม่ไม่สามารถจะซื้อได้ก็ อันนี้แหละคือเท่าที่จะซื้อได้แล้ว สี่หมื่น เนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกว่าประมาณว่าเป็นเหมือนกับโน้ตบุ๊กเอ่อสำหรับเล่นเกมระดับ อะไรอะ กลางปะใช่ไหมระดับกลางนะครับ ก็ ใครที่ต่อเล่าต่อก่อนก่อนที่จะเลือกตัวเนี้ยมันมีอีกตัวหนึ่งของ เอช พี นะครับ สิบสี่ นิ้ว ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ ก็ อันนี้จอมัน สิบห้าจุดสี่ นะครับ ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิด เอ่อตอนไปดู สิบสี่ นิ้วเนี่ย ก็คิดว่า มัน จะโอเคไหม เพราะว่ามันดูจะเล็กไปหน่อย เอ่อแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้ MacBook Air เนี่ยมันแค่ สิบสาม นิ้วเอง ก็เล่นเกมได้ปกติ เอ่อก็เลย ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ในที่สุดก็ตัดสินใจซื้อ Lenovo มานะครับ ครับก็ต้องบอก background กันสักเล็กน้อยก่อนก็คือว่าก่อนที่จะมาซื้อไอ้ตัว Lenovo เนี่ย ผมใช้ Mac มาตลอดนะครับ ก็คือใช้ Mac มาหลายปีแล้วแหละ คือก่อนหน้านู้นสักประมาณเอ่อน่าจะสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ย ผมใช้ พี ซี นะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย Mac ก็เข้ามาใหม่ๆ ในเมืองไทยนะครับ ก็เปลี่ยนใจใช้ Mac เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ Mac มาตลอดนะครับ ก็มี MacBook Air Mac mini เนาะ MacBook Pro ของแฟนนะครับ ก็แล้วก็เล่นเกมไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยเอาเกมเนี่ยผมก็เลยไปซื้อพวกไอ้ พี เอส โฟร์ พี เอส ทรี แล้วก็ Xbox อะไรเงี้ยมาเล่นแทนนะครับ แต่ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยเกิดจากการที่วันหนึ่งมันไม่รู้ไงไม่รู้ไปเล่นอยากเล่นเกมเอ่อ Civilization ครับ แล้วก็กับอ๋อ This War of Mine ครับ แล้วก็ไปค้นดูปรากฏว่า ใน Steam เนี่ยมันมี Mac ด้วยก็เลยโหลดมาเล่น พอเล่นปุ๊บมี Steam ปุ๊บก็เข้าไปดูปรากฏว่า Steam เนี่ยมันถูกมากนะครับ เกมเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยที่ผมซื้อใน PlayStation เนี่ยโอ้โหเกมมาตั้ง หนึ่งพันแปดร้อย Steam เกมสามร้อยก็มีอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้เก่าอะไรมากมายก็เลยแบบเฮ้ยโอ้โหเนี่ยมันช่าง เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดก็เลยครับจัดไป ภายในผมซื้อมาน่าจะช่วงประมาณเอ่อ เมษานะครับก็ใช้มาเกือบสองเดือนแล้วเนี่ยก็ ก็จะเห็นว่า อุ้ยเสียตังค์ไปกับ Steam <laughs> คือไหลไปนะครับเยอะแยะหมดคือเสียตังค์ไปกับ Steam เยอะมากนะครับ แล้วก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างไปตามเรื่องราวเนาะ แต่ก็ที่ที่เปิดให้ดูเนี่ยจะให้เห็นว่าเนี่ยก็ซื้อมาเล่นเกมจริงๆ ก็ซื้อมาเพื่อเล่นเกมอย่างเดียวเป็นหลักนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าใช้ไปเกือบๆสองเดือนละตอนนี้เดือนครึ่งสองเดือนเนี่ย วันนี้จะมาแชร์ความรู้สึกนะครับ เป็นรีวิวแล้วกันว่า เป็นยังไงกันบ้างเอ่ออันแรกที่ไม่ชอบ เอาไม่ชอบนะไม่ชอบง่ายบ่นไม่ชอบสามารถพูดได้รวดเร็วเพราะมันบ่นได้ อันแรกก็คือ มันมี ยู เอส บี แค่สามอันนะครับ แล้วมันเดือดร้อนอะไรยังไง คือที่เห็นเอามากองๆเนี่ยไม่ได้เอามาโชว์อุปกรณ์นะครับ แต่ว่าที่กองๆเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่เวลาเล่นเกมเนี่ยจะใช้ต่อด้วยทั้งหมดนะครับ อันแรกก็คือหูฟังใช่ไหม อันที่สองก็คือ controller นะครับ บางคนอาจจะคิดว่า controller เนี่ยมันไม่สำคัญ แต่ว่าของผมเนี่ยคือผมคุ้นกับตัวเล่นไอคอนโซลมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่น controller จะลื่นกว่า ความรู้สึกจะดีกว่าเล่นจากเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มี เอ่อ เมาส์ด้วยนี่ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ยผมเชื่อว่านี่เป็น basic ที่ทุกคนต้องเสียบ หรืออย่างน้อยก็ สองในสามอ่ะ ก็เสียบ ปัญหาคือพอเสียบปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ มันเต็มครับ มันไม่มีแล้ว มันมีอยู่แค่นี้ มีอยู่สามรูนะครับ ก็เสียบเต็มแล้ว แล้วก็เอ่อมันทำให้เสียบคีย์บอร์ดไม่ได้ นะฮะ ซึ่งคีย์บอร์ดจำเป็นมากสำหรับผม เพราะว่า ผมจะใช้ ผมรู้สึกว่าคีย์บอร์ดของไอตัว อ่า Lenovo เนี่ยไม่ค่อยถนัด อ่ะ งั้นมาเรื่องที่ งั้นมาเรื่องที่สอง อันที่หนึ่งนะครับ ยู เอส บี ไม่พอ ใครที่อยากจะเสียบอะไรเยอะๆเนี่ย มีแค่สามอันเนี่ย ผมว่ามันน้อยไปสำหรับ gaming มันน่าจะสักห้าอัน หรือไม่รู้มันจะเป็นไปได้แบบ แต่ว่า อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่เพียงพอ แล้วคุณก็บอก เฮ้ย งั้นก็เอา ยู เอส บี ไอ้ที่มันมีหลายๆรูมาเสียบได้ไหม มันไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้พวก gaming gadget พวกเนี้ย มันกินไฟนะครับ มันต้องการ เอ่อ ถ้าถ้าจะใช้เนี่ย ผมก็ซื้อมานะครับ เป็น ยู เอส บี ที่แบบมีไฟเสียบเนี่ย แต่ว่ามันก็วุ่นวายมาก มันต้องมาต่อ มีเสียบปลั๊ก มีอะไรด้วย ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ โอเค เรื่องที่สองที่ไม่ชอบนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดกับตัว trackpad อ่ะ มาดู trackpad กันก่อน นี่นะครับ จะสังเกตว่ามันออกไปทางด้านซ้ายๆหน่อยเห็นไหมฮะ มัน มันไม่เท่ากันซะ ซะทีเดียว เนี่ยนะฮะ เปิด มันจะออกมาทางเนี่ยครับ มันจะให้เราวางมืออย่างนี้ แล้วคงหวังดีว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เราก็จะได้แบบว่าเหมือนกับง่ายนะ ใช้นิ้วเลื่อนไปเลื่อนมาหรืออะไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันไม่ถนัดเอาซะเลยครับ มันไม่ center นะครับ ก็ มันไม่ work เลยสำหรับผม มัน มันมือชอบไปโดนบ้าง มือเนี้ยชอบไปโดน ตอนพิมพ์งานอะไรปกติเนี่ย ชอบไปโดนเนี้ย เนี่ย เนี่ยนะฮะ ชอบไปโดน อย่างไม่มีเหตุผล เอ่อ แล้วก็ ชอบเวลาไปคลิกเนี่ย ชอบไปคลิกตรงนี้แทนเวลาเวลาดูเว็บเนี่ยครับ ชอบไปคลิกโดนคลิกขวาเนี่ยครับ ตรงนี้ เพราะเราเพราะเราไม่ได้มองมันใช่ไหมเรามองแต่จอเงี้ย มันไม่ค่อยคลิกมาโดนตรงนี้เท่าไหร่ มันไกลมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยคลิกมาโดนตรงนี้ ไม่รู้เพราะตำแหน่งหรือไงไม่รู้นะฮะ นิ้วเราอยู่อย่างงี้ใช่ไหมครับ คือตำแหน่งเนี่ยมันทำให้คลิกตรงเนี้ย แล้วมันจะเป็นคลิกขวาบ่อยๆ เหมือนมันโดนตรงเนี้ยบ่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ชอบเหมือนกัน มีอะไรอีก คีย์บอร์ดไฟได้ใช้ไหม เออไม่ได้ใช้เลยครับ ใช้น้อยมาก แต่ว่าต้องบอกก่อนอย่างที่ว่าคือว่าผมเล่นเครื่องนี้ส่วนใหญ่เนี่ย ผมต่อคีย์บอร์ดตลอดนะครับ แล้วก็ จะเห็นข้างหลังก็คือบางทีก็ต่อกับจอนะฮะ จอ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ หรือว่าบางทีก็โหดกว่านั้นก็คือ ต่อกับไอตัวจอทีวีไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะไอตัวจอเนาะ อ่ะ พูดถึงจอใช่ไหม ใช่ เอ่อ คีย์บอร์ดก็ ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพอใช้อย่างเช่นว่าบางทีเดินทาง อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโอกาสต้องไปต่างจังหวัดเนี่ยครับ ก็ ก็ใช้เหมือนกัน ก็ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ มันอาจแต่เรื่องคีย์บอร์ดมันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงคือว่ามันขึ้นอยู่กับความคุ้นเนาะ คือผมอาจจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดสลับไปสลับมาแล้วผมยังปรับตัวกับคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลย รู้สึกว่าคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไอ้แดงๆเนี่ยไม่ได้ใช้แน่ แล้วก็ เอ่อถึงใช้ก็ รู้สึกว่ามันร้อนทำให้เครื่องร้อนเร็วขึ้นนะครับ ไม่รู้ประทานไปเองหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแต่ว่าคีย์บอร์ดมันไม่มีเสน่ห์ถึงขนาดว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยคีย์บอร์ดมันดีนะใช้คีย์บอร์ดมันดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องใช้คีย์บอร์ดข้างนอกมาเสียบ อันนี้ยังไม่รู้สึกงั้นนะครับคีย์บอร์ดมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ชอบเหมือนกัน ครับอีกเรื่องนึงก็คือความหนักของมันนะครับ ก็ เอ่อจากคนที่ใช้ MacBook Air มาก่อนเนี่ยเนาะซึ่งมันเบามาก มาเจอความหนักระดับ Lenovo เนี่ย ซึ่งก็คนก็พูดกันว่ามันก็ ก็โอเคนะสองกิโลกว่า สองจุดเจ็ด กิโลใช่ไหม เอ่อแต่มันหนักมากครับ ถือมือเดียวนี่มือเดียวมีสั่น ขนไปไหนก็ค่อนข้างยากลำบาก แล้วก็แบตเตอรี่ของพวกเนี้ย มันก็แค่แบบเหมือนกับไม่กี่ชั่วโมงอะครับ ก็ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึงชั่วโมง ไม่ใช่ไม่กี่ชั่วโมง แค่ประมาณ เอ่อ ผมว่าชั่วโมงเนี่ยสุดยอดแล้วเปิด Wi-Fi ไปด้วยนะ นั่งเล่นเน็ตทำงานไปด้วยเนี่ย สุดสุดขีดละ ไม่สามารถเกินกว่านี้ได้ ถ้าไม่เสียแบตเตอรี่นะครับ ก็ เพราะฉะนั้นมันหนักนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ถ้าไม่เสียบเนี่ย มันก็ไร้สาระเลยแหละ มันคือแบบเอาไปทำอะไรไม่ได้ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ย ก็ไม่ไม่โอเคเหมือนกัน ครับเอ่อฟังมาตั้งอาจจะบอกว่าโห อย่างนี้มันไม่มีอะไรดีเหรอโน้ตบุ๊กเนี่ยแล้วจะซื้อมาทำไมทำไมไม่ดูให้ดีก่อนซื้อ จริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือว่า ด้วยราคานี้เนาะคือโน้ตบุ๊กเนี่ยเสมอเสมอนะครับ มันเป็นเรื่องของการ ต่อรองความพอใจกับราคา ก็คือว่าก็ต้องรู้เงื่อนไขก่อนว่าก็จ่ายไปเท่านี้สี่หมื่นเนี่ยก็ได้ประมาณนี้แหละ เอ่อก็ ถ้าถามว่ามันเป็นเครื่องเล่นเกมแทนที่จะมาแทนแทนที่ตัว คอนโซลได้ไหมเนี่ย ก็พูดเลยว่ามันสามารถเล่นได้ทุกเกมในตลาดตอนนี้จริง อันนี้เรื่องจริงนะครับ เล่นได้จริง แต่ว่าคุณอย่ามาฝันหวานว่าจะปรับ Full เอช ดี แบบว่าอะไรอะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แบบว่าไอ้ Anti Alias แบบสูงสูงปรับสุดหมดอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ ผมเนี่ย ปรับแค่เอ่อ เท่าไหร่วะ หนึ่งสองแปดศูนย์คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยไหวแล้วอะหมายถึงว่า มันก็แสดงผลได้แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบว่าปูดปาร์ตอะไรมากมาย ถ้าเทียบกับเอ่อ PlayStation กับ Xbox เนี่ย ความลื่นนะฮะ ความลื่นไหล เป็นรองกว่ามาก เคยอ่านเอ่อเพิ่ง Play เล่มใหม่นี่แหละหรือว่า Future Gamer ไม่แน่ใจเขาพูดว่า เฮ้ย คุณจะซื้อไอ้ตัวโน้ตบุ๊กมาเล่นเกมเนี่ย มันต้องเป็นแสน หมายถึงว่าถึงจะให้คุณภาพได้เทียบเท่ากับตัวเอ่อเครื่องคอนโซลที่ราคาประมาณ ไม่กี่ประมาณหมื่นห้าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้นะครับ ฟันธงใครจะว่าไงไม่รู้แต่จากประสบการณ์ที่เล่นมา โดยที่ไม่ได้มีพวกโปรแกรม benchmark อะไรมาลองเนี่ย มันสู้กันไม่ได้ ในเชิงกราฟิก แต่มันไม่ใช่แบบว่าเป็นการ์ตูนไปเลยเงี้ยนะ มันก็ drop ไปนิดนึงในแง่ความไม่ชัด เพราะความละเอียดมันต่างกันใช่ไหมแต่เราใช้จอเล็กลงอะไรก็ก็ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เอ่อ แต่ในทางกลับกันนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกเนี่ย ถ้าคุณ เห็นราคาใน Steam แล้วเนี่ย คุณจะอดใจไม่ไหว ก็คือมันถูกมากนะครับ แบบว่าบางเกมแบบสิบบาทอะไรเงี้ยห้าบาท คือ มันขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราอยากจะเล่นอะไรยังไง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ เอ่อ ยังไง PlayStation กับ Xbox ก็สู้ไม่ได้ ก็คือเกมวางแผนนะครับ เกม Simulation ซึ่งเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากๆ สมัยผมมี พี ซี เนาะ หลังจากนั้นผมเปลี่ยนใจใช้ Mac ปุ๊บเนี่ย ผมก็มาเล่นคอนโซล ซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมพวกนี้อีกเลยนะครับ ก็คิดถึงมันมาก แล้วก็ปรับเปลี่ยนไปเล่น เอฟ พี เอส เป็นหลัก ก็อืม เกมพวกนี้ก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ อ่ะ ย้อนกลับมาว่า ตกลงแล้วข้อเสียไปแล้วใช่ไหม แล้วมันมีข้อดีไหม ดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย อยากจะซื้อแล้วเนี่ย ควรจะซื้อไหมนะครับ ข้อดีของมัน ก็คือมันราคาถูกครับ ตั้ง สี่หมื่น ถูกบ้าอะไร มันถูกในเงื่อนไขของมันนะครับ ก็คือมันก็เป็นการ์ดจอที่ พอโอเคนะครับ เล่นเกมได้ทุกเกม อย่างที่โฆษณา ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค คุณต้องปรับสเปคลงอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่ปกตินะครับ จอ เป็นยังไงบ้าง เอ่อ ที่เขาว่ากันว่ามันห่วย มันห่วยไหม มันห่วยครับ มันห่วยขนาดไหน มันห่วยถึงขนาดว่าแฟนมานั่งข้างๆ จะดูรูป สมมติผมนั่งอยู่บนที่นอนเงี้ย ดูรูปแมวอยู่แล้วมันน่ารักเงี้ย จะเรียกแฟนมาดูด้วยเนี่ย ลองคิดถึงระยะคนนอนบนเตียงเห็นไหม มันนิดเดียวนะ ประมาณไม่กี่เซนติเมตรเนี่ย ก็ยังไม่ได้นะครับ มันเหลือบจะต้องหันจอไปให้เขาดูเนี่ย ก็แสดงถึงความ ไม่โอเคของจอ แต่ถ้าเอามาเล่นเกมนั่งอยู่คนเดียว มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร อยู่นิ่งๆนะครับ คือถ้าคุณนั่งบนเตียงวางบนตักหรืออะไรเงี้ย แล้วเล่นเนี่ย มันไม่โอเค เพราะว่าจอมันจะขยับไปขยับมา มันจะเหลือบตลอด แต่ถ้าคุณนั่งบนโต๊ะ เอามาตั้ง ตั้งบนโต๊ะ แล้วก็เปิดจอนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันปกติธรรมดา เพราะมันไม่เหลือบ มันคงที่อยู่นะครับ เนี่ย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็โอเคนะฮะ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ เอ่อ จอ สิบห้า นิ้ว มันโอเคสำหรับเล่นเกมไหม สำหรับผม ผมว่ามัน แต่ผมอย่าลืมนะ ผมเป็นคนเวียนหัวง่าย อย่างที่เคยบอกไปก่อนนะครับ ก็ ก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ก็สำหรับผม ผมก็ต้องดันถอยไปอีก แล้วก็ใช้คีย์บอร์ดนอก ต่อนะครับ ไม่งั้นจะเวียนหัวเกิน อย่างเช่น อาจจะอาจจะเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ ก็ อย่างเช่น เอ่อ ที่เคยบอกไอ้ตัว ซี โอ ดี อย่างเงี้ยครับ Black Ops เนี่ย เอามาใส่หน้าจอ สิบสี่ สิบห้า นิ้วใกล้ๆเนี่ย แล้วเอามาวาง หมายถึงเอามาวางข้างหน้าเนี่ยเนาะ แล้วก็เล่นเนี่ยไม่ไหวนะครับ มันโหดเกิน เล่นไม่ได้นะครับ เวียนหัว ก็ต้องถอยไปแบบ เป็นแบบ แปดสิบ เซนอะไรเงี้ย แต่อาจจะเป็นปัญหาของคนเดียว อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เอ่อ เสียง อ่ะ เออ เออ ใช่ ความแจ่มเป็ดของมันคือเสียงครับ เสียงนี่แบบ ผม ผมชอบเครื่องเสียงนะครับ ผมฟังเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่ค่อยอวยเรื่องเสียงง่ายๆ แต่ว่า Lenovo เนี่ย เสียงมันดีประมาณนึงเลย แบบว่าในราคาเท่านี้ในโน้ตบุ๊กเท่านี้หนึ่งมันไม่แตกนะครับ แล้วก็คมชัด เคลียร์ ไม่หนวกหู ซึ่งสำคัญมากเนาะ เอ่อ หมดแล้วแหละ ก็ประมาณนี้ ก็ Drive ดี วี ดี ที่แถมมาด้วยก็คือบังคับซื้อมาเนี่ย ได้ใช้ไหมนะครับ ก็ใช้ตอน ตอนไหนนะใช้ตอนลงโปรแกรมตอนแรกผมซื้อแบบ Windows แยกนะครับ ผมใช้เป็น Windows เอ่อ แปดจุดหนึ่ง Single Language Edition นะครับ แล้วก็ใช้พวก Office Office ไอ ไม่อะไรนะ เอ่อ แอนตี้ไวรัสต่างๆ ก็เอามาลงด้วย ซี ดี หมดนะครับ ไม่งั้นมันช้าเนาะ ก็ใช้ตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลย ก็เก็บไว้ในกระบะนะครับ ก็อาจจะใช้อีกทีตอนไหนก็อาจจะ เอาหนังมาดูมั้งก็ยังไม่เคยดูหนังจากเครื่องนี้เหมือนกัน หมายถึงว่าในระดับที่เป็น ดี วี ดี หรืออะไรเงี้ยนะฮะ เออฟันธงว่าคุ้มไหมหลังจากใช้ไปแล้ว ก็ ก็ พูดยังไงดี ถ้าซื้อมาเล่นเกม เป็นเครื่องเดียว ไม่มีคอนโซล ไม่มี คือเป็นเครื่องเดียวของคุณจริงๆเนี่ย ถ้าคุณลงเงินได้มากกว่านี้เนี่ย ก็เสนอว่า จัดเต็มไปเลยครับ จัดที่มันสูงๆไปเลย แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนอะไรก็จัดไป แต่ผมไม่มีปัญญาแล้วผมซื้อได้เท่านี้นะครับ ก็ คุณภาพมาพร้อมราคาใช่ครับ ถ้าด้วยประมาณเท่านี้ก็ ก็ถือว่ารับได้ ก็เล่นได้สนุกดีนะครับ น่าจะเท่านี้แหละ